ครับนี่คือรองหวีทรงนักเรียนนะครับรองหวีทรงนักเรียนขั้นตอนการตัดก็คือใช้ตัว 0.5 นะครับในการรองขึ้นไปนะครับ สำหรับด้านบนนะครับเราก็จะเก็บด้วย ตัวเบอร์ 3นะครับเบอร์ 3นะครับ เบอร์ 3เก็บนะครับแล้วก็ใช้หวีเก็บอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะ ช่างของเราก็กำลังจะเก็บอยู่นะเก็บรายละเอียดข้างบนอยู่นะ ครับ นะครับในการแนบขึ้นไปนะครับ การเก็บนั่นคือจะต้อง ให้ขาวนวลแล้วก็กลมกลืนนะครับกลมกลืนกันนะ นี่ก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ ค่อยๆไล่ขึ้นไป นะครับ นี่ก็เรียกว่ารองหวีทรงนักเรียนนะครับทรงนักเรียนนะ ด้านหน้าก็ไว้ ยาวหน่อยครับด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ประสานสัมพันธ์กันกับข้างบนนะครับ สำหรับนายแบบของเราวันนี้ชื่ออะไรครับนายแบบ
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอนนะครับน้องปอนเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ม.2ครับ
ม.2 โรงเรียน
เทศบาล3ครับ
โรงเรียนเทศบาล3เทศบาลสงเคราะห์นั่นเองนะครับ เราหวีทรงนักเรียนนะครับ เวลาตัดก็จะออกมาดีนะครับ ออกมาดีแล้วก็จะหล่อนะจะหล่อ หวีทรงนักเรียนนะครับ สำหรับด้านนี้ก็กำลังตัดอยู่นะกำลังรอคิวอยู่ <laughs> กำลังรอคิวอยู่นะ ชื่อน้องอะไรครับ
ปัดครับ
น้องปัด
ครับ
น้องปัดน้องปอนครับเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ป.6ครับ
ป.6 นะครับป.6 นะครับ วันนี้ตัดพร้อมกันเลยวันนี้ครับสอง ลองหวีเหมือนกันครับลองหวีทรงนักเรียนเหมือนกันนะครับด้านนี้ นะครับ นี่ก็จะออกมาหล่อแล้วก็ดูดีนะครับ มาหล่อแล้วก็ดูดี พอตัดตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะไปตัดด้านโน้นต่อเลย นะครับ นะ เสร็จด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปัดผมลูกค้าออกเลยนะ แล้วก็ไปต่ออีกหัวนั่นเลย ปัดเลยให้ปัด อันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วแล้วก็หล่อนะ ต่อไปช่างของเราก็จะไปด้านโน้นต่อนะด้านนี้เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จ พอหล่อแล้ว แล้วก็จะไปเก็บขอบด้านนู้นยังเหลือขอบนะครับ โอเค รอละ ตัดด้านนี้ต่อเลย ใช้หวีใหญ่นะครับตอนนี้กำลังเก็บขอบอยู่ครับ เก็บขอบ นะครับด้วย ด้านข้างนะครับเก็บขอบ ก็จะเสร็จนะครับ วันนี้เรา คลิปนี้นะครับนำเสนอสองทรงนะครับ คือลองหวีทรงนักเรียนนะครับ อันหนึ่งคลิปนะครับหนึ่งคลิปในสองหัวนะครับ โอเคก็จะรอแล้วก็ออกมาดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง ศรนรินทร์ ชาแนลนะครับศรนรินทร์ ชาแนลตอนนี้กำลังตัดอยู่ โอเค พอดี4 นาทีพอดี <laughs> คลิปนี้จะลงให้เลย แต่มันจะไม่ได้ตัดต่อ ฝากติดตามเลยนะ เปิดช่อง YouTube ช่องติดตาม ช่องนี้ศรนรินทร์ ชาแนล 9 2 5 2 1 5 3 1 9 ตัวนี้เลยตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ลงเลย ลงเลย พอยัง เป็นขึ้นเลย